สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูนิดจะพาพวกเราไปสอนการใช้โซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบัน มันเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงหัวข้อสำหรับบทนำซึ่งมีด้วยกันสามอย่างเลยก็คือ อย่างแรกเลยก็คือ ความสำคัญของโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบัน โซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญในหลายด้านของชีวิตประจำวัน โดยช่วยให้การสื่อสารสะดวกและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกับเพื่อนครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำธุรกิจและการตลาดที่ช่วยให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้โซเชียลมีเดียยังเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญและช่วยในการสร้างความสัมพันธ์และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม สรุปได้ว่าโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการพัฒนาและเชื่อมโยงผู้คนในยุคดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาเลยก็คือ ความเสี่ยงจากการใช้โซเชียลมีเดีย หนึ่งเลย ผลกระทบต่อสุขภาพจิต อาจทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล หรือซึมเศร้า จากการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ข้อที่สอง ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ข้อมูลส่วนตัวอาจถูกขโมยหรือรั่วไหล และอาจตกเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดออนไลน์ ข้อนี้อันตรายมากๆ ข้อที่สาม การแพร่กระจายข้อมูลเท็จ ข่าวปลอม หรือข้อมูลบิดเบือนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ ข้อที่สี่ การเสียเวลา การใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไปจนเสียเวลา อาจทำให้เสียเวลาเรียนหรือการทำงาน ข้อที่ห้า การติดตามและสะสมข้อมูล อาจถูกติดตามกิจกรรมและได้รับโฆษณาที่ไม่ต้องการ ต่อมาข้อสุดท้ายของบทนำเลยก็คือ วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ วิธีการใช้โซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัย ก็มีด้วยกันห้าข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ปกป้องข้อมูลส่วนตัว เพื่อให้ผู้ใช้สามารถรักษาความเป็นส่วนตัวและหลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลที่เสี่ยงต่อการถูกโจรกรรมหรือละเมิดลิขสิทธิ์ ข้อที่สอง ลดความเสี่ยงจากการโดนล่วงละเมิด เพื่อให้ผู้ใช้สามารถหลีกเลี่ยงการถูกข่มขู่ การล่วงละเมิดออนไลน์ หรือการโจมตีทางจิตใจ ข้อที่สาม การจัดการกับข่าวปลอม เพื่อช่วยให้ผู้ใช้สามารถแยกแยะข่าวสารที่ถูกต้องและเท็จได้ และไม่หลงเชื่อหรือเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ข้อที่สี่ เพิ่มความปลอดภัยจากภัยคุกคามออนไลน์ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถป้องกันตัวจากการถูกโจมตี หรือการติดเชื้อไวรัสจากการใช้งานโซเชียลมีเดีย ข้อที่ห้า เสริมสร้างทักษะการใช้โซเชียลมีเดียทางบวก เพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้โซเชียลมีเดียในทางที่สร้างสรรค์มีประโยชน์และปลอดภัย ทั้งในด้านส่วนบุคคลและการทำงาน การเรียนรู้โซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัยช่วยให้ผู้ใช้สามารถมีประสบการณ์ออนไลน์ที่ดีและปลอดภัยยิ่งขึ้น